ว่าด้วยผู้สงบปราศจากควัน คำว่าเป็นผู้สงบในคำว่าเรากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้สงบปราศจากควัน ไม่มีทุกข์ไม่มีความหวังชื่อว่าข้ามชาติและชราได้แล้ว อธิบายว่า ชื่อว่าผู้สงบเพราะสงบราคะ ชื่อว่าผู้สงบเพราะสงบโทสะ ชื่อว่าผู้สงบเพราะสงบโมหะ คือเป็นผู้สงบแล้วเข้าไปสงบแล้วสงบเย็นแล้ว ดับแล้วระงับแล้ว เพราะสงบระงับ สงบเย็นเผาดับปราศจากสงบระงับโกธะ อุปนาหะมัคคะ ปลาสะอิสสามัจฉริยะมายาสาเถยะธัมภะ สารัมภะมานะอติมานะ มัทะปมาทะ กิเลสทุกชนิด ทุจริตทุกทางความกระวนกระวายทุกอย่างความเร่าร้อนทุกสถานความเดือดร้อนทุกประการ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท รวมความว่าเป็นผู้สงบ คำว่าปราศจากควันอธิบายว่า กายทุจริต พระอรหันตขีณาสพขจัดได้แล้ว คือกำจัด ทำให้แห้ง ทำให้เหือดแห้ง ทำให้หมดสิ้นไปได้แล้ว วจีทุจริต มโนทุจริต พระอรหันตขีณาสพขจัดได้แล้ว คือกำจัด ทำให้แห้ง ทำให้เหือดแห้ง ทำให้หมดสิ้นไปได้แล้ว ราคะ โทสะโมหะ พระอรหันตขีณาสพขจัดได้แล้ว กำจัด ทำให้แห้ง ทำให้เหือดแห้ง ทำให้หมดสิ้นไปได้แล้ว โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสามัจฉริยะ มายาสาเถยะ ธัมภะสารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะปมาทะ กิเลสทุกชนิดทุจริตทุกทาง ความกระวนกระวายทุกอย่าง ความเร่าร้อนทุกสถาน ความเดือดร้อนทุกประการ อกุศลาภิสังขารทุกประเภท พระอรหันตขีณาสพขจัดได้แล้ว คือกำจัด ทำให้แห้ง ทำให้เหือดแห้ง ทำให้หมดสิ้นไปได้แล้ว อีกนัยหนึ่ง ควันตรัสเรียกว่าความโกรธ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า พราหมณ์ท่านมีมานะเป็นเครื่องหาบ มีความโกรธเป็นควัน มีความเป็นคนพูดเท็จเป็นเถ้า มีลิ้นเป็นทัพพี มีหัวใจเป็นที่บูชาไฟ ตนที่ฝึกดีแล้วเป็นความรุ่งเรืองของบุรุษ